สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะสำหรับการ เรียนนะคะในเรื่องของเศษส่วนเดี๋ยววันนี้คุณครูจะมาทบทวนให้เด็กๆแต่ก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหาเนี่ยคุณครูจะพาเด็กๆทำแบบทดสอบก่อนเรียนนะคะในเรื่องของเศษส่วนแท้เศษเกินและจำนวนคละนะคะ จากรูป ส่วนที่ระบายสีคิดเป็นเศษส่วนเท่าไหร่นะคะจากรูปเป็นไง1 2 3 4 5 6มีทั้งหมด6ชิ้นเท่าๆกันค่ะ6ชิ้นเท่าๆกันแต่ว่าชิ้นที่ถูกระบายสีมีเพียง2ชิ้นฉะนั้นเราก็จะบอกได้ว่าเป็นเศษอะไรลูกเศษ2ส่วน6ใช่ไหมคะเศษ2ส่วน6ก็อยู่ที่คอควายแสดงว่าคอควายถูกต้อง ลองไปดูอีกสิ จากรูปค่ะส่วนที่ระบายสีคิดเป็นเศษส่วนเท่าไหร่นะคะเป็นรูปวงกลม1 2 3 4 5 6 7และ8มีทั้งหมด8ชิ้นค่ะถูกระบายสี1 2 3 4 5ระบายสี5ชิ้นแสดงว่าอ่านว่าเศษ5ส่วนเท่าไหร่ลูก เศษ5ส่วน8นะคะขอไข่นั่นเองเศษ5ส่วน8เห็นไหม ไม่ยากเลยการอ่านเศษส่วนนะคะไปดูข้อต่อไป จากรูปค่ะส่วนที่ระบายสีคิดเป็นเศษส่วนเท่าไหร่ ดูซิกี่ชิ้น1 2 3 4 5 6 7และ8 8ชิ้นนะคะโดยที่ถูกระบายสี1 2 3 4เศษ4ส่วน8นั่นก็คือข้อ ขอไข่นั่นเองอันนี้คุณครูเพิ่มเติมให้นะถ้าเกิดเราจะตอบเป็นเศษส่วนอย่างต่ำเนี่ยนะคะก็4 1เป็น4 4 2เป็น8ฉะนั้นข้อนี้ก็จะเท่ากับเศษ1ส่วน2ได้เหมือนกันนะคะถ้าทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ มาดูข้อต่อไปนะคะ จากรูปค่ะจำนวนไอศครีมที่ระบายสีคิดเป็นเศษส่วนเท่าใดของจำนวนไอศครีมทั้งหมดนะคะที่ระบายสี1 2 3 4 5 6 7 8มีทั้งหมด8ส่วนค่ะถูกระบายสี1 2 3 4 5ระบายสี5ก็คือเศษ5ส่วน8นั่นเองคำตอบก็คือข้อคอควายนะคะ เห็นไหมคะไม่ยากเลยนะคะการอ่านเศษส่วนนะจากรูปค่ะ จำนวนโดนัทที่ระบายสีคิดเป็นเศษส่วนเท่าใดของจำนวนโดนัททั้งหมดค่ะ เขาแบ่งออกเป็นทั้งหมดกี่กลุ่มใหญ่ๆลูก1 2 3และ4 4กลุ่มค่ะแต่ละกลุ่มมี4ชิ้นฉะนั้นระบายสี1ถูกไหมก็คือเศษ1ส่วน4ตอบข้ององูนะคะโอเคต่อไปค่ะ ข้อใดต่อไปนี้เป็นเศษส่วนแท้ ตั้งแต่ที่เราเรียนมาแล้ว เศษส่วนแท้ก็คือ ตัวเศษจะต้องน้อยกว่าตัวส่วน ตัวที่อยู่ข้างบนเราอ่านแบบตัวเศษ ตัวข้างล่างอ่านแบบตัวส่วน ถ้าตัวเศษน้อยกว่าก็คือเศษส่วนแท้นะคะ ฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อกอไก่ โอเคนะคะ ต่อไป ข้อที่7ค่ะลูก ข้อใดต่อไปนี้ค่ะ ข้อใดต่อไปนี้เป็นเศษเกิน เศษเกินก็คือตัวเศษมีค่ามากกว่าตัวส่วน เราจะเรียกว่าเศษเกินนะคะ ฉะนั้นกอไก่ไม่ใช่ ขอไข่ไม่ใช่ คำตอบก็คือข้อคอควายนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้เป็นแบบทดสอบที่คุณครูมาพาเด็กๆทำเพื่อให้ เข้าใจหลักการอ่านเศษส่วนมากขึ้นนะคะ จากรูปค่ะ ส่วนที่ระบายสีตรงกับเศษส่วนในข้อใดนะคะ จากรูปเป็นยังไงลูก 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ชิ้น ใน1รูปมี8ชิ้นใช่ไหม 8 อันนี้เท่าไหร่เนี่ย 9 10 11 12 ถูกระบายสีไป 12 12 ส่วนอะไรลูก 12 ส่วน 8 นั่นเองนะคะ ตอบข้อนี้ โอเคนะคะ ต่อไป มาดูแบบฝึกหัดตรงนี้ ข้อที่10 ข้อใดมีค่าเท่ากับจำนวนคละที่กำหนดให้ จำนวนคละตัวข้างหน้าเนี่ย เวลาคุณครูอ่านเนี่ย มันคือจำนวนเต็ม จำนวนเต็ม2เศษ1ส่วน5ก็คือจำนวนที่เต็มๆเนี่ย2ชิ้นนะคะ อีกส่วนหนึ่งเป็น1ส่วน5จำนวนเต็มๆ2ชิ้นก็คือถูกระบายสีเต็มๆ2ชิ้น ข้อขอไข่ก็ใช่เห็นไหม ขอไข่เนี่ยมี2รูปที่ระบายสีเต็มๆเลย แต่ เศษส่วนเป็นเศษ1ส่วน5แสดงว่าถูกระบายสี1ใน5อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ได้1ใน5อันนี้ก็ไม่ใช่ ฉะนั้นข้อที่ถูกก็คือข้ององูเห็นไหมคะ ระบายสี1ใน5ชิ้น ข้อที่ถูกต้องก็คืององูนะคะ อ่านว่าจำนวนเต็ม2เศษ1ส่วน5นะคะ แบบทดสอบนี้นะคะ เพื่ออะไร เพื่อให้เด็กๆเข้าใจหลักของการอ่านเศษส่วนมากขึ้นนั่นเองนะคะอ่ะ นี่ผ่านผ่านผ่าน คุณครูจะพาไปดู มาดูหลักการอ่านเศษส่วนอีกเพิ่มเติมนะคะ การอ่านเศษส่วน เศษส่วนตัวนี้นะคะ ถ้าเขียนในรูปของเศษส่วนก็คือเศษ2ส่วน3ค่ะ คำอ่านก็คือเศษ2ส่วน3นะคะ เศษ2ส่วน3 อุ้ย ทำไมมีไม้เอกครูมุ้ยนะคะเศษ2ส่วน3นะคะ เศษ2ส่วน3แบบฝึกหัดนี้ อันนี้อ่านว่าอะไรลูก1 2 3 4 5และ6 6ชิ้นค่ะทั้งหมด6ชิ้นถูกระบายสี2ชิ้นก็คือเศษ2ส่วน6อ่านว่านะคะอ่านว่าเศษ2ส่วน6ค่ะอ่านว่าเศษ2ส่วน6นะคะ ต่อไป ในแบบฝึกหัดที่3ค่ะ1 2 3 4 5 6 7และ8นะคะมีทั้งหมด8ส่วนถูกระบายสี3ส่วนก็คือเศษ3ส่วน8อ่านว่านะคะอ่านว่าเศษ3ส่วน8เศษ3ส่วน8รูปนี้ล่ะคะมีทั้งหมด1 2 3 4และ5ค่ะมีทั้งหมด5ชิ้นค่ะถูกระบายสี2ชิ้นก็คือเศษ2ส่วน5นะคะอ่านว่าเศษ2ส่วน5ข้อที่5ค่ะข้อที่5ข้อสุดท้ายแล้วสำหรับ แบบฝึกหัดในการอ่านเศษส่วนนะคะวันนี้คุณครูเอาแบบฝึกหัดมาฝากเด็กๆเพื่อให้เด็กๆเข้าใจหลักของการอ่านเศษส่วนมากขึ้นนะคะ1 2 3 4 5และ6ค่ะมีทั้งหมด6ชิ้นถูกระบายสี3เศษ3ส่วน6ค่ะอ่านว่าเศษ3ส่วน6นะคะ เป็นยังไงบ้างคะหลังจากเราทำแบบฝึกหัดไปแล้วนะคะเด็กๆก็จะเข้าใจหลักการอ่านเศษส่วนมากขึ้นนะคะไว้เดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าคุณครูจะเอาแบบฝึกหัดมาฝากเด็กๆอีกนะคะสำหรับอันนี้สำหรับบทเรียนนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย